ใหญ่กว่าหน้าอีก เฮ้ย เฮ้ย คือมิงไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มิงจะมาแกะกล่องสุ่มอาหารทะเล 500 บาทค่ะ มิงสั่งมาในราคา 500 บาทนะคะ ค่ากล่องเนี่ย 50 บาท แล้วก็ค่าส่งอีก100ก็รวมแล้วเนี่ย 650 นะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะคะว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้าง มิงก็เดี๋ยวจะมาแกะไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงแกะก่อนเลยนะคะ ก็ยังไม่รู้นะว่าของในกล่องออกมาจะเป็นยังไงนะ จะสดหรือเปล่า แล้วก็ ถ้า ไม่สดไม่ work ก็ ถือว่าสั่งมาลองเนาะ เพราะเราก็อยากรู้ช่วงนี้ก็ไปตลาดไม่ค่อยได้นะคะ มาเปิดดูพร้อมกันค่ะ อุ้ย โอ้มาเป็นแบบนี้เลยเนาะ นี่ เปิดกล่องออกมานะคะ เขาก็จะอยู่ในน้ำแข็งเยอะๆแบบนี้นะ เนี่ยแอบเห็นแล้วล่ะว่ามีหอยเชลล์มีปู อุ้ยมีปลาหมึกใหญ่มาก แล้วก็ มีกุ้งนะ โอเค เดี๋ยวเรา งมก่อนละกัน เอา ปลาหมึกก่อนนะ อุ้ยปลาหมึกใหญ่มาก แค่ปลาหมึกก็คุ้มแล้ว โอ้ยวิ่งยกไม่ไหว ดู โอ้ยดูปลาหมึกใหญ่มาก เนี่ยเดี๋ยวจะเทียบกับหน้ามิงนะ ดูปลาหมึกเทียบกับหน้ามิง โห แค่ปลาหมึกออกมาก็คุ้มแล้วอะแล้วเดี๋ยวเอาปูออกมาก่อน ปูมี หนึ่ง
โอ๊ย สอง อุ้ยนี่ยังครึ่งปลาหมึกอยู่เลยอะ หมึกอะไรเอ่ยหมึกใหญ่ๆอย่างนี้คือหมึกอะไรอะหมึกกล้วยเหรอ สี่อุ้ย ปูยังไม่หมดเลยอะ อุ้ยยังมีอีก ปูห้าตัวแล้ว
ปู5ตัวแล้วนะคะ แล้วมันจะเจออะไรอีกเนี่ย อุ๊ย อะไรอ่ะ เดี๋ยว อุ๊ย มีปลา อ๋อ ดูปลาอีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้ปลาอะไรอ่ะ มิงก็ไม่สันทัดเท่าไหร่นะคะ ใครรู้บอกมิงด้วยนะว่านี่ปลาเก๋าหรอหรืออะไรคะ อ่ะ โอเค เอาปลาไว้ตรงนี้ก่อนนะ
ปลาเล็กกว่าปลาหมึก
เออ ปลาตัวเล็กกว่าปลาหมึกอีก เฮ้ย ปลายังไม่หมด ปลากระพงอีกหนึ่งตัวดู โอ้ย อุ๊ยตายละนี่มิ้งว่าน่าจะเลย500แล้วนะ เดี๋ยวนะมีอะไรอีก เฮ้ย เฮ้ย <laughs> มีกุ้งมังกร กล่องสุ่ม500มีกุ้งมังกรด้วย ตายแล้ว โอ้ย กุ้ง อุ๊ย อุ๊ยดีอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ้ายกุ้งมังกรยังไม่หมด เดี๋ยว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  ว้าว กุ้งมังกรอีกหนึ่งตัวค่ะ2ตัวนะกุ้งมังกร นี่นะ กุ้งมังกร2ตัวค่ะ วางไว้ก่อนมันจะวางยังไงดีอะมันเยอะแยะไปหมดแล้วเนี่ยโอเค เดี๋ยว อุ้ยหนัก หอยเชลล์นะคะ โอเค1
2 3 4 5โห โอ้ตายละเยอะมาก กินยังไงหมดเนี่ย โอ้โหกี่ตัวแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ยังไม่หมด8โอ๊ย9ตาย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 
กุ้งแล้วนะ อันนี้ ต่อมากุ้งนะคะ โอ้ วางยังไงดีกุ้งหนึ่ง
2 3 4อุ้ย 5 6 7กี่ตัวแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8หมดหรือยังนะ อ้าวหอยยังไม่หมดตายแล้ว เขาได้อะไรเนี่ย โอ้โหกุ้งกี่ตัวแล้วก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหกุ้งยังไม่หมด ตายตายตายโอ๊ย ตะคริวจะกิน โอ้ตาย เอาเข้าไปกุ้งยังไม่หมด เอายังไม่หมดอีก โอเค โอ๊ย โอ้โห อุ๊ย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 นี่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  ยังไม่หมด
มิ้งว่าราคามันเลย500แล้วนะ หมดหรือยังนะ หมดแล้ว เกลี้ยงวิทำไมเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้มิ้งซื้อเองนะไม่มีสปอนเซอร์นะ โอ้โห เดี๋ยว โอ้ย เห็นไหมเนี่ย โอ้ย ดู นี่นะคะคือกล่องสุ่ม500 บาทที่มิ้งลองสั่งมานะ คือมิ้งไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ แค่ปลาหมึกก็ใหญ่แล้วนะ แล้วก็ได้ปลาทะเล2ตัวนะคะ มีกุ้งมังกรไซส์น่ารักน่ารักมาให้อีก2ตัว ปู5ตัว แล้วก็หอยเชลล์กี่ตัวนะ2 4 6 8 9 2 4 6 8 10 ตัวค่ะ แล้วก็กุ้งอันนี้นะอีก15ตัว ราคา500 บาทนะ โห คุ้ม เดี๋ยวมิ้งจะลองชิมให้ดูนะว่าจะสดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าไม่ได้ชิมหมดทุกอย่างนะ คือมิ้งจะเก็บไว้ทานหลายมื้ออะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ไปตลาดไม่ได้เนาะ ก็รู้ๆกันอยู่ช่วงโควิดนะคะ ก็นี่ก็แบบได้หลายมื้อเลยนะของมิ้งอะ ซึ่งปลาหมึกเนี่ยก็น่าจะทำได้หลายเมนูเลยค่ะ เดี๋ยวมิ้งจะลองชิมกุ้งชิมอะไรที่ทำง่ายๆก่อนนะคะ ลองชิมดูว่าเขาจะสดหรือเปล่านะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็นอาหารจานหลักหรือว่าอาหารจำพวกปลาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ให้คุณแม่มิ้งทำก็ทานในครอบครัวมิ้งทานน้อยอะค่ะ ก็น่าจะได้หลายมื้ออยู่ ปลาหมึกอะมิ้งไม่ได้เอามาทั้งตัวนะคะ เนี่ยมิ้งเอาหนวดมาลองปิ้งชิมดูนะ แค่หนวดก็ใหญ่แล้วอะเดี๋ยวมิ้งกินไม่หมดโอ้ยแค่หนวดมันก็ใหญ่แล้วอะอันนี้นะ กุ้งมังกรมิ้งก็จะย่างเลยนะคะ ไม่ได้ปรุงอะไรพิเศษนะ เพราะว่าอยากชิมรสชาติค่ะ ผักกรุบกริบ อ่ะเดี๋ยวมิ้งชิมให้ดูเนาะ มิ้งทำอย่างละนิดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ปรุงเยอะ เพราะว่าแบบอยากลองชิมว่าเขาสดหรือเปล่า เริ่มจากหอยเชลล์นะ ใช้ได้เลย ลองชิมหนวดหมึกนะ เพราะว่าถ้าทำทั้งตัวน่าจะกินไม่หมดนะคะ ปลาหมึกดิ้งดีเดี๋ยวลองกุ้งดีกว่า โอ้ยร้อน กุ้งอะตัวไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ก็ไซส์ก็ พอดีค่ะโอ้ย ร้อน ดูหัวก่อน โอ้ยหัวเป็นแบบนี้ ขออภัยนะร้อนมากแกะไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มิ้งชอบกินหัวกุ้งมากนะ กุ้งอะสดมากนะเพราะว่าตัวยังใสๆอยู่เลยอะ ลองชิมเนื้อ อ้ายร้อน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  ร้อนมาก ตัวพอดีคำนะคะ บอกแล้วว่ากุ้งสดทีนี้กุ้งมังกรนะคะ ยิงเอาไปย่างเลยนะ ชิมเห็ดนี้ก่อน นี่เนื้อออกมาอย่างนี้นะอุ้ยยังมี <laughs> ไอร้อนอยู่เลยไม่รู้เห็นไหม โอเค มาดูกัน ใช้ได้เลยอ่ะ อันนี้ชิมปูนะ ยังร้อนๆอยู่โอ้ยร้อน เนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ก็ไม่ได้เป็นเส้นมากนะคะเพราะว่าไม่ใช่ปูเป็นเนาะน่าจะเป็นปูน็อกหรือว่าปูตายนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวลองชิมให้ดูนะ ปูทานได้นะคะสำหรับมิ้งแต่ว่า ไม่ได้แบบว่าถึงเป็นเส้นๆมากหรือว่าอู้ปูดีมากแบบ อะไรอย่างนี้นะก็รีวิวตามจริงนะก็ประมาณนี้เนาะก็ชิมให้ดูคร่าวๆแค่นี้นะคะ สำหรับกุ้งเนี่ยมิ้งว่าสดมากๆค่ะแล้วก็กุ้งมังกรก็โอเคเลยหอยเชลล์อร่อยค่ะใช้ได้ปลาหมึกกรุบแล้วก็กรอบมากใช้ได้เลยค่ะสรุปแล้วเนี่ยคุ้มนะคะ500 บาทเนี่ยต่อกล่องนะสำหรับปูค่ะก็ตามคุณภาพเขาเลยนะก็5ตัวในราคาประมาณนี้นะคะได้เนื้อขนาดนี้ก็โอเคค่ะมิ้งสั่งมาจากใน Facebook นะคะเป็นเพจกล่องสุ่มอาหารทะเลนะคะก๊อปติ๊กถ้าเกิดใครอยากลองสั่งมาลองชิมนะคะก็ ลองเข้าไปสั่งดูนะ มิ้งไม่ได้สปอนเซอร์นะ มิ้งก็ลองสั่งมาเฉยๆ ก็อาจจะแบบว่าบางกล่องก็อาจจะไม่ได้แบบว่ากุ้งมังกรหรืออะไรนะ อาจจะได้อย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคละๆกันไปสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ใช้ได้นะ อร่อยอยู่ ก็คุ้มนะ 500 บาท ได้หลายมื้อเลย
Stop!